สวัสดีครับ พบกับช่อง FCNTV กลับมาอีกครั้งครับกับเล่าซีรีส์หลังดูจบ
The King Affection ราชันผู้งดงามติดแฮชแท็กนะฉบับย่อเท่านั้นนะฮะ
วันนี้เสนอ อี พี ที่ห้านะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เราย้อนไปนิดหนึ่งนะ นางเอกเนี่ยก็ได้ทำหมวกของตนเองเนี่ยยับยูยีเนาะ จนพระเอกเนี่ยเข้ามาเห็นเข้า เมื่อพระเอกเข้ามาเห็นก็ได้นำหมวกของตนเองเนี่ยใส่ให้กับนางเอกนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นองค์รัชทายาทนะคะ ไม่เคยที่จะผูกหมวกด้วยตนเองนะคะ จนทำให้พระเอกเนี่ยก็มาผูกหมวกให้ จนกลายเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อกันนะครับ
และในระหว่างที่พระเอกกำลังสวมหมวกให้กับนางเอกอยู่เนี่ยนะครับอีฮยอนเนี่ยก็เดินมาเจอพอดีนะฮะแล้วก็ไปกระชากตัวพระเอกนะฮะและก็ตกใจครับเพราะว่า
พระเอกแล้วก็อีฮยอนเนี่ยเป็นเพื่อนกันจนทำให้นางเอกเนี่ยนะฮะตะลึงไปเลยครับว่าพระเอกและอีฮยอนเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้ยังไง นางเอกนี้หมายถึงองค์รัชทายาทก็คือน้องขององค์รัชทายาทนะ เพราะว่าพี่เนี่ยได้ตายไปแล้ว น้องก็เลยต้องมารับบทเป็นองค์รัชทายาทแทนนะฮะอันนี้กำชับสำหรับคนที่เพิ่งมาดู อี พี นี้ อี พี แรกเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกนะฮะก็ได้กลับตำหนักของตนเองนะ แล้วก็มุ่นแต่เรื่องคิดที่พระเอกเนี่ยนะฮะสวมหมวกให้นะ จนทำให้นะฮะนางกำนันเนี่ยตกใจไปเลยครับว่านางเอกเนี่ยคิดอะไรอยู่นะฮะ แล้วก็นางเอกเนี่ยได้สั่งให้นะฮะนางกำนันเนี่ยนะฮะนำหมวกของพระเอกเนี่ยไปจัดให้เรียบร้อยไปร้อยใหม่ให้ด้วยนะครับเรื่องของมันเนี่ยนะฮะตัดมาในตอนเด็กนิดหนึ่งนะ เพราะว่าในวันหนึ่งเนี่ยนะเอียยอนเนี่ยได้เข้าไปในตำหนักขององค์รัชทายาทนะ แต่องค์รัชทายาทเนี่ยไม่อยู่ และในขณะนั้นเนี่ยนะฮะราชาและก็พระชายาได้นำองค์รัชทายาทนะคะเข้ามาในตำหนักแล้ว พระราชาก็ได้ตรัสกับองค์รัชทายาทว่าทำไมตอนนี้เจ้าถึงอ่อนแอยิ่งนัก ต่างจากเมื่อก่อนที่เจ้าดูแข็งแรงดี หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพระราชาก็ได้เดินออกไป หลังจากนั้นเนี่ยพระชายาก็ได้ตรัสกับองค์รัชทายาทว่าเจ้าอย่าลืมนะว่าพี่ชายของเจ้าเนี่ยได้ตายไปแล้ว เจ้าจงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด ไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใด เจ้าจะต้องเป็นผู้นำเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยสามารถที่จะมาดูถูกเจ้าได้ จนทำให้เยยอนเนี่ยได้รู้ความจริงนะว่าองค์ชายเนี่ยได้ตายเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนทำให้น้องสาวฝาแฝดเนี่ยต้องขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทแทนนั่นเองครับ และในรุ่งเช้าต่อมานะคะพระเอกก็ได้สอนตำราให้กับนางเอกนะครับในขณะที่เรียนอยู่นะคะพระเอกก็ได้มององค์รัชทายาทอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็เผลอละเมอไปอีกด้วย หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพระเอกเนี่ยก็เลยถามนางเอกว่าเจ้าเนี่ยรู้ดีหรือไม่เกี่ยวกับวังนี้นะ ก็เกิดการทะเลาะกันนิดหน่อยนะ จนทำให้นางเอกเนี่ยก็เลยจัดการตรวจสอบทั้งพระราชวังนะครับ และนางเอกเนี่ยก็ได้ไปตรวจสอบนะที่หอตำรานะคะ แล้วก็จะเป็นที่เกี่ยวกับปรุงยาหรือโอสถ แล้วก็ไปตรวจสอบในที่ทำอาหารนะ จนทำให้พระเอกเนี่ยก็สงสารนะคนเหล่านั้น ก็เลยพานางเอกเนี่ยไปอยู่บนจุดสูงสุดของพระราชวังนะ เพื่อที่จะให้ดูว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปหาคนคนนั้นก็ได้ แค่เรามองตรงนี้เราก็สามารถมองเห็นการกระทำของคนได้ทั้งหมด และพระเอกเนี่ยก็ได้สอนนางเอกว่า เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูการที่กระทำแต่เราควรจะดูจิตใจของเขามากกว่านะครับและในขณะเดียวกันนะครับก็มีคนนะที่สงสัยคิมอาอนนะฮะก็เลยไปหอตำราก็เลยไปเช็คว่าคิมอาอนคือใครคิมอาอนก็คือเด็กวัยสิบเจ็ดปีนะในตอนนั้นเนี่ยและในตอนนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นองครักษ์ขององค์รัชทายาทนะมีความเก่งกาจมากนะแต่ก็ไม่รู้นะว่าความเป็นมาของเขาเนี่ยเป็นยังไงและในคืนนั้นนะนางเอกก็ได้เข้าไปในห้องอาบน้ำแล้วก็ได้กลิ่นบางอย่างนะและสุดท้ายนะคิมอาอนเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องอาบน้ำแล้วก็ไปใช้ดาบของตนเองนะฟันไปที่ผ้านะแล้วก็ไปเจอนางสนมนางหนึ่งนะฮะและนางสนมเนี่ยก็ได้บอกว่าข้าไม่ได้คิดที่จะเข้ามาในนี้นะใต้เท้าชางอุนเนี่ยเป็นคนที่นำข้ามาเพื่อที่จะนำเครื่องหอมเนี่ยมาบำรุงกำลังผู้ชายนะให้และในรุ่งเช้าต่อมานะฮะพระพันปีก็ได้ตรวจสอบชางอุนนะฮะและก็ได้กล่าวตักเตือนชางอุนและให้ชางอุนเนี่ยนะฮะไปขอโทษองค์รัชทายาทนะแต่ก็ไม่สำนึกผิดครับก็ยังคิดอยู่ดีว่าตนเองเนี่ยเป็นอาขององค์รัชทายาทไม่มีใครสามารถทำได้นะครับจนทำให้ตาขององค์รัชทายาทเนี่ยนะฮะโกรธมากแล้วก็ได้สั่งว่าถ้ามีคราวต่อไปนะหัวของเจ้าเนี่ยจะไม่อยู่อยู่บนบ่าอย่างแน่นอนนะแต่ก็ไม่เป็นผลอยู่ดีครับจนทำให้นะฮะเอียยอนเนี่ยก็ได้นะฮะว่าและก็กล่าวตักเตือนของชางอุนเหมือนกันนะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะชางอุนเนี่ยก็ไม่สำนึกผิดอยู่ดีครับและเมื่อเกิดเรื่องนี้นะคะจนทำให้นางเอกเนี่ยนะไม่เป็นหลับเป็นนอนครับไม่หลับทั้งคืนนะแล้วก็ทำให้เนี่ยนางเอกเนี่ยในรุ่งเช้าต่อมาเนี่ยมาในห้องตำรานะคะเพื่อที่จะมาอ่านหนังสือนะแล้วก็ขอเลทในรายวิชาต่างๆนะแต่ก็ได้หลับไปจนทำให้พระเอกเนี่ยนะเข้ามาเจอนะแล้วก็พระเอกเนี่ยก็เลยคิดว่านางเอกเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นไข้ไม่สบายพระเอกก็เลยเข้าไปใกล้ๆนางเอกนะนางเอกเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาพอดีก็เลยตกใจครับเผลอไปบีบคอของพระเอกขึ้นนะแต่พระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าข้าเองข้าเองจนทำให้นางเอกเนี่ยได้ปล่อยมือของตนเองออกไปนะหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้เซไปที่ชั้นวางของนะแต่ด้านบนเนี่ยนะครับมีโถใบใหญ่นะพระเอกก็เลยเห็นเข้าก็เลยไปคว้าตัวนางเอกมานะครับจนทำให้นางเอกเนี่ยรอดพ้นจากโถใบนั้นนะเพราะว่าโถใบนั้นเนี่ยได้หล่นลงมาแตกนะแต่ว่าโชคดีครับที่พระเอกเนี่ยได้ไปโอบกอดนางเอกไว้ทันนะและนี่ก็คือการเล่าซีรีส์หลังดูจบ อี พี ที่ห้า The King Affection ราชาผู้งดงามผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า